เสร็จเรียบร้อยค่ะ คั่ว หัวหอมกระเทียม มะเขือพวง พริก ปลาทูแกะ ใส่พริกลงไป หัวหอมกระเทียม มะเขือพวง มะเขือพวงมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเพื่อนๆ ทำให้หลอดเลือด ในร่างกายเราไหลเวียนได้ดีขึ้น และก็ทำให้เรานอนหลับง่ายนะคะ จากที่ยายน้องเคยเข้าไปอ่านข้อมูลมา แล้วก็มีประโยชน์ สำหรับผู้ที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะ มะเขือพวง แต่ว่าเขาแนะนำให้กินสุกนะคะ กินในจำนวนที่ <coughs> ไม่เยอะจนเกินไป นี่ยายน้องตำแล้ว มะเขือพวง ใส่ปลาทูลงไป ปลาทูแกะเรียบร้อยแล้ว เว้ย ตำน้ำพริกปลาทูใส่มะเขือพวงนะคะเพื่อนๆ วันนี้เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้วค่ะยายน้อง ฝนก็จะครึ้มๆอีกแล้วนะคะวันนี้ ตกก็ดีค่ะ ผักยายจี๊ดจะได้สดชื่นนะคะ ตอนนี้ผักข้างบ้านยายจี๊ดอย่างงามเลยค่ะ หลังจากที่ได้ เมื่อวานฝนตกแรงนะคะ ได้ฝนไป ผักยายจี๊ดอย่างงามเลยค่ะ โอ้ อันนี้ยายน้องตำนะคะ ตำปลาทู เขือเทศ มะเขือพวง ใส่ผงนัวลงไป ตามชอบนะคะ ยายน้องจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ แต่ยายน้องจะใส่น้ำปลาร้าลงไป ตามชอบ ว้าว ว้าว เดือนางดือเลยค่ะ กลิ่นน้ำปลาร้านะคะ ต้องรีบปิดค่ะ เดี๋ยวคว่ำ ตามลงไป อืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ว้าว ยายน้องจะตำไม่ละเอียดนะคะ จะเอาไว้เคี้ยวกับข้าวหนึบหนักหนึบหนักนิดหน่อย ปลาทูก็ยังเป็นชิ้น อยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ตำน้ำพริกปลาทูนะคะ เดี๋ยวยายน้องจะมาเติมน้ำสุกเอาข้างนอกโคกนะคะเพื่อน วันนี้กินประโยชน์จากมะเขือพวงนะคะทำให้หลอดเลือดไหลเวียนดีขึ้น แล้วก็ทำให้เรานอนหลับง่ายนะคะเพื่อนแล้วก็มีประโยชน์อีกหลายอย่างค่ะ สำหรับมะเขือพวง นี่ใส่ต้นหอมเยอะๆนะคะช่วงนี้ต้นหอมบ้านยายน้องถูกโอ้แขกผู้ไม่ได้รับเชิญ นี่ สีเขาก็จะออกดำๆหน่อยเพราะว่ายายน้องใช้ พริกอ่าพริกแห้งนะคะ พริกแห้งยายน้องไม่ได้ใช้พริกสด ใส่น้ำต้มนิดนึง ว้าวเพื่อไม่ให้เขาข้นมาก น้ำต้มนะคะยายน้องใส่น้ำต้ม <laughs> น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนจ๋า นี่ ตำน้ำพริกมะเขือพวงใส่ปลาทูของยายน้องนะคะ มะเขือพวงก็ยายจี๊ดนี่แหละค่ะเป็นคนปลูก เต็มข้างบ้านเลยนะจ๊ะตอนนี้ฝนตกแล้วเขาก็ออกเยอะ เมื่อเช้ายายจี๊ดไปตัด ต้นเขาออกแล้วก็เขาก็จะออกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เจ้มจนเจ้มจนนะคะไปกินกันเลย